นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่กับเราในรายการมื้อนี้รีแอค
พี่ฟ้าครับ
พี่อยู่จ้ะ
ปีจ้า
โอ้โหเสียงเล็กลงทุกคลิป งง
อ่ะเราจะมาดูเด็กเล่นใช่เด็กเล่นเด็กเล่นมาเล่นเทนนิสกันอ่ะกำลังกันอ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ Lemon8 เปิดมุมลับกับเจมโฟร์ทนะคะ วันนี้ EP ที่ 3 วันนี้ลูกๆจะพาไปตีเทนนิสจ้ะเป็นกีฬาที่เคยมีคนโพสต์ว่า ดีใจนะที่มึงเปิดใจ
ขอบคุณโฟร์โฟร์ที่เปิดใจไปเล่นเทนนิสด้วยกัน
กูชอบมากเป๊ะทุกคำพูดผมอ่านมา100 รอบ
ถูก
ก็ไม่เกินจริง
ต้องเป็น moment ที่ใช้วน
ตอนนี้ไม่ต้องวนนะคะ ญี่ปุ่นหวานมากไม่รู้
แล้วตอนนี้วนไม่ได้ด้วยเพราะว่าทวิตปิว
ผมเขียนไปแล้วครับพี่
ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะเก็บไว้ให้คนทั้งหมดนั่นแหละคุณจมนอ
โอเคค่ะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะ
การที่มีร่างกาย เราต้องออกกำลังกายเป็นประจำเข้าใจไหม
บอกใครอ่ะ
เข้าใจไหม
Sir yes sir
รู้ไหมการออกกำลังกายที่ถูกต้องเราทำยังไง
นั่น
ไหน
เจ้าลีทำงานหนักเขาเลย Yes sir
ดูโค้ชเอาไว้เห็นบาร์เบลนี่ไหม
Sir yes sir
สิ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ยหนักข้างละ300 โล คนที่มีกล้ามที่ใหญ่เท่านั้นที่จะสามารถยกขึ้นมาได้คุณดูผมไหมตัวอย่าง
กล้าม โค้ช ถกเสื้อลูก
ลูกคุณทีป่ะติงตองมือ
กูชอบมีท่าด้วย
เออ
โอ้โหหนัก300 โล
เฮ้ยเฮ้ย
นิ้วเดียวด้วย
เอ้าทำไมผมยกได้อะ
อย่ารู้เยอะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นการ train ของหน่วย Navy SEAL คุณไม่รู้หรอกอะน้ำหนักอย่างนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะมันยากมากที่เราจะสามารถ balance มันได้แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาคุณมาฝึกเป็น Navy หรืออะไรผมจะพาคุณมาฟิตร่างกาย
Sir yes sir
เขาฟิตอยู่ทุกวันเราอะเนี่ย
Lemon8
เป็นรายการที่เราสองคนจะพาทุกคนไปบุกเบื้องหลังคอนเทนต์ซึ่งภาพ Exclusive เนี่ยจะมีเฉพาะในแอป Lemon8 เท่านั้นแหละครับผมโหลด
แม่โหลดแล้ว
ครับ
Lemon8 คือแอปที่รวบรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลยนะครับผมจะถ่ายดูจะ engage ในแอปจะแชร์ประสบการณ์รีวิวหรืออยากเล่าอะไรได้หมดเลย EP ที่แล้วเนี่ยผมพาคุณเนี่ยไปคณะผมแล้ว เดี๋ยวพี่โค้ชเนี่ยจะพาน้องเจมส์
พี่โค้ช
ไปทัวร์เขาเรียกว่าอะไรร้านอาหารใน
หมูแดงทำไมเนาะ
ทั้งหมด 3 ร้านโอเคป่ะ
ได้เลย
EP นี้เนี่ยผมต้องตามแบบเชอเซลิกาโฟเช
ช่วยอะไร
แล้วเล่น EP ที่แล้วเนี่ยผมครับ EP นี้เนี่ยผมตามใจคุณบ้าง
ลิ้นมันพันกัน
คุณอยากพาผมไปทำอะไรดี
แน่คุณยอมจริงหรือเปล่า
ใช่เลย
เฮ้ยเราอยู่ไหน สนามเทนนิสเราจะมาเตะบอลกันวันนี้ครับ
ฮะ
จริงไหมเนี่ย
ผู้เล่นเรามาเล่นเทนนิสกันนี่ผมแต่งตัวเป็นโค้ชนี่
โอ้โห
สุดยอดแต่ว่าเท้าความก่อน
พอดูหัวก็ได้อยู่
เราเคยตีเทนนิสด้วยกันมาแล้ว
ได้เลย
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอะนานแล้วเราไปตีกับพี่กันพ็อกซี่แล้วก็อองลีพ็อกซี่ครับผม
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตีด้วยกันเรารู้สึกชอบ
ข้อมูลเรามันแน่นแน่นแน่นอยู่แล้ว
ชอบเลย เหตุการณ์นี้เหรอ
สาววายตัว
เกิดอะไรกับผมอะไรเงี้ย ผมเบื่อแล้วผมอยากออกกำลังกาย แต่ว่าก็แบบขี้เกียจแบบไปวิ่งขี้เกียจไปเตะบอลแล้วเพราะว่าเราก็เล่นเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากทำอะไรที่เราเล่นไม่เป็น แล้วทีนี้ไปเลื่อนผ่าน story พี่กันอ่ะพี่กันพ็อกซี่อ่ะเขาชอบเล่นเทนนิสผมก็เลยบอกเอ้ยพี่ผมไปเล่นด้วยสิอะไรเงี้ยก็นัดกันเล่นก่อนอะไรเงี้ย
พี่ก็เลยบอกมา
แล้วก็
เจมีไนน์เลย
แมตช์หนึ่งก็เป็น4คนพอดี ก็เลยเจอกันครับผมใช่พี่กันเนี่ยเก่งมาก
พี่กันเขาตีบ่อยไง
ใช่ มือเขาที่เป็นแบบมัดๆเลยอะกล้ามอะเออเก่ง
เป็นมัด
ลองลงมา
รัดหนังติ๊กเอาไว้
ลองลงมาน่าจะไอเจมตีเก่งใช่
ไม่ได้เวอร์เกิน
เจมตีเก่ง แล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นอองลี
แล้วก็เป็นผม
แล้วก็ที่โหลก็เป็นผมเล่นไม่เป็นเลยเล่นเล่นเทนนิสไม่เป็น
แต่ว่าโค้ชอะมีทักษะการกีฬาอยู่แล้วอะ
จ้า
เดี๋ยวเจอเอ้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเดี๋ยวเจอเลยเพราะว่าผมไปฝึกฝนมาแล้ว
โอเค
ไม่ใช่
ซ้อมต่อยมวยหรือต่อย
ใช่ซ้อมต่อยมวย
โอเคดีเย้เราอยู่สนามเทนนิสเราต่อยมวยกันเถอะ
นอกจากเทนนิสทำอะไรกันบ้างไหมอะทำอะไร
เอาจริงๆช่วง3วันนี้ผมเล่นมา4กีฬานะ
ว้าว
ผมไปตีแบดมาผมเตะบอลมาไปตีกอล์ฟมาเมื่อวาน แล้วก็เนี่ยวันนี้มาตีเทนนิสผมอะไม่ค่อยชอบเข้าฟิตเนสเพราะรู้สึกว่ามันทรมานตัวเองเราจะไปยกอะไรหนักๆทำไมผมก็เลยแบบมาเล่นกีฬาแทนพวก cardio หรือว่าเล่นอะไรที่แบบพอได้ใช้ร่างกายพอให้สุขภาพดีได้หน่อยแต่ของโฟนนี่จะเป็นแนวแบบไปฟิตเนสไปแบบ
ใช่ผมเป็นคนอยู่เฉยไม่ว่าเฉยไม่ชอบไปทรมานตัวเอง
ย้อน
ไม่แต่คนที่ไปฟิตเนสจริงอะมีวินัยมากนะผมมาทำไม่ได้เพราะผมแบบผมคุมอาหารไม่ได้ผม
คุมไม่ได้เหมือนกัน มันก็แล้วแต่ช่วงอะไรเงี้ยบางช่วงที่เราแบบว่าอินแบบฟิตเนสมากเราก็จะเข้าบ่อย
ช่วงที่เข้มข้นที่สุดของคุณจะเป็นช่วงไหน
คือช่วงนี้แหละครับที่ถ่ายซีรีส์ Scarlet Heart อะไรเงี้ยโอ๊ยไม่อยากจะ spoil เลยแต่ว่าเห็นพี่วินแล้วแบบว่ามีแรงบันดาลใจในการอยากออกกำลังกายใช่
อ่า
ในการดูแลหุ่นยังไงบ้าง
ก็พยายามมากที่สุดก็พยายามกินให้ครบอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามออกกำลังกายให้ถึง
กินน้อยไม่ได้
แต่ว่าวันนี้นะผมจะพาคุณมาเล่นเทนนิสได้ทุกส่วนเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เย้
นี่โอ้โหเฮียโบ๊ทครับ
หน้าแม่เลยลูกจริงเจ็บนะอันนี้
นี่อันนี้โอ้ยพี่เมย์ผมเดี๋ยวเมย์เมย์คุยอะไร
เราอยู่คอร์ดกันแล้ว วันนี้นะครับผม เราจะมาเล่นเทนนิสกันผมขอท้า
มีบองทีตอง
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเล่นแข่งกัน ใครแพ้ต้องทำ burpee
เอาอย่างนี้ดีกว่า
burpee
ถ้าใครชนะต้องทำ burpee
แป๊บนึง burpee ทำยังไงก่อน
burpee ทำอย่างนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู
ทำยังไงนะครับ
ทำกี่ครั้งอ่ะ
จนกว่าผู้ชนะจะพอใจ
เจมเราเผื่อบ้างดิ
เราไป
เผื่อเราแพ้เขาอะ
เลย
ทำไมนะทำไมนะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
คนที่ชนะนี่ไงโค้ช
ต่อไปเดี๋ยวจะมาให้เล่นเป็นแมตช์การแข่งขันครับระหว่างเจมีไนน์กับโฟร์ทนะครับ เราจะเล่นเป็นกติกาเป็น super tie break super tie break เราจะเล่นทั้งหมด 10 แต้มนะครับ โดยเป่ายิงฉุบก็ได้ครับแบ่งฝั่งก่อน
โอเคเป่ายิงฉุบ
โอเค ชนะครับ
แพ้ตลอด
เราจะมี
แพ้ใจก็แพ้หมด
เสิร์ฟหรือเลือกแดน ถ้าเราเลือกเสิร์ฟเราจะได้เป็นคนเสิร์ฟก่อน
ผมเลือกฝั่งนี้ครับผม
นะ
เจมีไนน์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เดี๋ยวคนจะรู้ว่าคนที่ตีเก่งๆก็ตียังไง
มาจิ๋วนั่นน่ะลูกเกมอย่าย่ออย่าย่อเขารู้กันหมดแล้วว่าโค้ชตกแค่นั้นนี่ไงติดเน็ตแล้วหนึ่ง
อย่างนี้คือเสียหมดเสียหมด
เสียหมด
ได้แต้มเลย1-0
ยอมปะเนี่ยเราอะ
เอ้ยเดี๋ยวเจ๊
อันนี้ดีใจเหมือนชนะแล้วเลย
แต้มโค้ชครับผม มีคนยิงประตูเข้าแล้วนะครับ
โอเคยังถือว่าเสียนะครับ
มันงูอะไรวะ
เข้า
มันวู้เลย
โอเค เสีย
ไม้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ส่งมาไปก่อน
ตรงกลางตี
แค่เสิร์ฟก็คุ้ม10 แต้มแล้วอะ
โอ้ยเกมเปลี่ยนฝั่ง2 เท่า
เปลี่ยนมา
มึงเอางี้นะได้ตีกันเมื่อไหร่
ตรงเนี้ยแหละ
โอ้ยมันใช้แรงเยอะนะเว้ยการ
ไม่แล้วจะได้ตีกันเมื่อไหร่
ตอนนี้นะครับเราเล่นกันอยู่แค่เสิร์ฟนะครับผมยังไม่ได้ตีกันเลย แล้วมันไปทำอะไรนั่นนู่นอ่ะ
เจม
ตอนนี้เราไม่ตีเทนนิสกันอยู่
มาเตะเตะเลย
พร้อมครับมันไม่ลงหรอกไม่หันหลังให้เลย
มันไม่ลงหรอก
น้องน้ำขิงน้องน้ำเป็นไข่
สรุปลง
เฮ้ยลง
เฮ้ยลง
เอาลง
เออ
เอาครับ
ลงแล้ว
เสิร์ฟลงครับ
เนี่ยชวนคุยอ่ะ
4-3
ทุกอย่าง
เลยอ่ะ
นี่ได้ตีแล้วเว้ยได้ตีแล้วเว้ยขอแสดงว่าอีกีฬาเนี้ยยากสุดคือ
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วชนะแล้วชนะ
ได้แต้มครับ5-3
เจมีไนน์อย่าอ่อนให้นะ มันเหนื่อยนะไอ้ท่านั้นอ่ะ
ลูกเมื่อกี้ถ้าฉลับแล้วลงอ่ะ
ดี
ชอบมาก
โอเค
เสียงดังไว้ก่อน
7-4
เจมส์เราอย่าไปยอมแพ้นะ
ไอ้ท่านั้นมันเหนื่อยนะเราอ่ะ
มีแบ็ค
โอเคให้แต้มก่อน
โอเคสกอร์เป็น7-4ครับ
เด็กนี่มันน่าหมั่นเขี้ยวจริงเว้ย
ทำไมเป็น9-4
รอก่อน
คนดีโคตรแรง
8-4แล้ว
ผมเห็นโค้ชมีความสุขผมก็มีความสุขครับ
9-4แล้วตอนนี้
ไม่ได้หมายถึง
ลง เอาเจมีไนน์ได้แต้มเมื่อกี้
ตีแรงมาก
8-7
เฮ้ย
เอาแล้วนะครับเอาแล้วเราตีตื้นเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับนักกีฬาที่มีชื่อว่าลาฟาเอลเจมีไนน์นะครับ
ลาฟาเอลเจมีไนน์ด้วย
คุยแล้วคุยแล้ว
เดี๋ยวเสิร์ฟ
คุยแล้ว
ตายเบบี
เสิร์ฟไม่ลงหรอก
ว้า
ลง
เชื่อลูกมาลงเป็นลูกมา
เฮ้ยไหนอ่ะ
ตีขึ้นหลังคา
จริงๆนะ
เฮ้ย
ลงลง
ลง
ที่แรงมาก
ลง
ดีครับ
ป้า วิ ลง
เอาจบเกม
ล้วนชนะ อย่ากอดกันเฉยๆจริงๆแล้ว หรือเข้าวะ
ผลประกอบการแข่งขันก็คุณโฟร์ชนะไปที่สกอร์10-7นะครับเอาปรบมือปรบมือ
ถือว่าฝีมือเราเป็นไงครับ
ยังอยู่ในเกณฑ์ของ beginner ครับยังอยู่
นี่
แต่ว่าเทนนิสครับเป็นกีฬาที่เป็นทักษะเราฝึกฝนได้ครับในมุมมองโค้ชก็คือทั้งคู่มีความแข็งแรงสายตาดี เพราะฉะนั้นเล่นได้แน่นอน
น้ำพาน
นี่
เที่ยว
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าเราต้องทำอะไร
อยากรู้ว่า New Year Resolution เนี่ยของปีหน้าคุณเป็นยังไงตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว
ก็อยากมีหุ่นที่ดีครับ แล้วก็อยาก มีสุขภาพที่ดีด้วย
แล้วมีคุณ
มาพร้อมสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ
ใช่อยากมีคุณทุก
แล้วของคุณนะมีอะไรบ้าง
เพราะผมยังไม่มีเลย แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยจะไปหา New Year Resolution การพัฒนาตัวเองเนี่ยใน Lemon 8 How to พัฒนาให้ไปไกลกว่าเดิมนี่ก็จะมีเยอะแยะเลยครับผมทฤษฎี 21 วัน เปลี่ยนชั้นเป็นคนใหม่ และยุคนี้เนี่ย AI มาแรงมากเพราะฉะนั้น Lemon 8 เนี่ยเขาก็มีฟีเจอร์เรื่อง AI เหมือนกัน
เหรอมีเหรอ
มีอยู่แล้ว
งั้นผมจะให้โจทย์คุณ เสริมสร้างความหล่อผมทำให้ผมเนี่ยดูหล่อขึ้นกว่าเดิมจากที่หล่อมากๆอยู่แล้ว ให้มันหล่อกว่าเดิมสร้างรูปให้มันหล่อแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนลองทำซิทำได้หรือเปล่า
ทำไมจะทำไม่ได้ ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่า Lemon8 เนี่ยเขามี AI Photo Studio ที่ทำรูปได้หลายแบบเลยนะนี่จะเป็นหนุ่มออฟฟิศหรือว่าผมสองสีอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเป็นใครอยากเปลี่ยนลุคตัวเองเป็นแบบสาวหวานๆสาวเก๋สาวเท่อะไรอย่างนี้ก็ลองได้เลย เพราะว่าเราจะสามารถ warp ไปเทศกาลต่างๆได้ ทั่วโลก
แต่ตัวจริงเนี่ยก็ต้องสู้ AI ให้ได้ เดี๋ยวไม่ตรงปก เดี๋ยวไม่มีใครขอเราถ่ายรูปแล้วทำยังไง
อะไรอะ
นี่คุณมาดูนี่ครับ นี่คุณกดตรงรูปยิ้ม AI Photo Studio กดเข้าไป
มันชิด
เฮ้ยเจ๋งอะ
นี่แล้วมันก็จะมีหลาย ๆ แบบเลย แล้วทุกคนสามารถรอดูลุคพวกเราใน Lemon8 ได้นะครับผมแล้วลองพัฒนาตัวเองให้เป็นแบบที่อยากเป็นดูนะจ๊ะปีที่ผ่านมานี่คุณมีเป้าหมายเกี่ยวกับการทำสุขภาพแข็งแรงอะไรบ้าง
อยากลดน้ำหนักให้ได้ตามเป้า
แล้วลดไปได้ตามเป้า
อยากให้น้ำหนักตัวเองเนี่ยเหลือ 0.1 กิโลกรัม
โอ้ย
อยากทำไม่ได้
เป็นคนหรือเป็นใบไม้
ตอนนี้เรากำลังทำ New Year Resolution ให้สำเร็จอยู่ ทุกคนฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ขอบคุณนะ
ก็มีเล่นกีฬาบ้าง ช่วงปีที่แล้วก็มาหันมาเล่นกีฬาเยอะขึ้นครับผม ก็เนี่ยแหละก็เล่นกอล์ฟ
ก็เลยตัวใหญ่
เล่นนู่นนี่อะไรมากขึ้นเพราะว่าข้อเท้าเริ่มโอเคขึ้นแล้ว
มีลดการกินลดอะไรอย่างงี้ไหม
ลดไม่ได้
ไม่ลด
กินน้อยลงกินน้อยลงเขาแบบว่าเวลาไปกินอะไรเขาเลือกกินนะไม่ได้
ไม่รู้เลย
ไข่ต้มอะไรเงี้ยปกติผมจะกินทั้งฟองเลย กินทั้งไข่ขาวไข่แดงด้วย แต่ผมเห็นแบบพวกที่เล่นเล่นกล้ามแบบเล่นลีนแบบมันไหม
นี่กินไข่แดง
เขาจะกินแค่ไข่ขาว ผมเลยเอ้ยกูลองบ้างดิ ก็เลยกิน
แล้วปกติเขากินข้าว3กล่องต่ำนี่ก็กินกล่องเดียวแล้ว
แต่ก็ชอบการกินอยู่ดีครับ แล้วปกติที่คุณเข้ายิมเนี่ย
ครับผม
คุณเข้าอาทิตย์หนึ่งกี่วัน
ก็แล้วแต่ช่วงครับเราให้ตัวเองไม่เครียดใช่เกินไปแต่ว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มแบบว่าเสแล้วอ้วนแล้ว
เละตอนไหนอะ
กินก็กินอาหารที่กองมันก็แบบมันก็ไม่ได้ควบคุมง่ายๆอะไรเงี้ยก็จะออกบ่อยหน่อยอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ4 วันอะไรเงี้ย3-4 วันอะไรเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง
แทบจะทุกวันเลยอะ
วันแรกจะเป็นเขาเรียกว่า finger day finger day ต่อไปก็จะเป็น
Hair day
Hair day แล้วก็เล่นบริหารหน้าวันที่3
อ๋อโอเค
ใช่
กูได้สาระแค่วันที่4
โอเคถ้าตารางใช่ไหมก็จะแล้วแต่เทรนเนอร์ครับใช่เทรนเนอร์เขาก็จะแบบว่าเป๊ะอยู่แล้วก็จะวางตารางให้เราอะไรเงี้ยก็จะช่วยเยอะก็จะเป็นเล่นอกวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็หลังวันหนึ่งแล้วก็ขาวันหนึ่งอะไรประมาณนั้นถ้าส่วนไหนที่ชอบได้เหรอ เป็นส่วนเอว
โหกูชอบเหมือนกันเลย
ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้ กูชอบเหมือนกันเลย
ใช่จะชอบสุดผมให้เลย ผมอาจจะไม่ได้ตัวที่ใหญ่ที่สุดในค่ายนะถ้าสมมุติว่าผมเปรียบเทียบเนี่ยผมชอบเล่นอกมากถ้าผมไปแข่งเล่นอกกับใครเนี่ยผมว่าผมชนะ
นี่ อันนั้นฟอสอ่ะพี่ฟอส
พี่ฟอสผมว่าผมสูสี
นี่
หมายถึงว่าผมอาจจะขนาดไม่ใหญ่แต่ผมว่าแรงผมมาถึง
พี่นิวอ่ะพี่นิว
พี่นิวก็
พี่นิวก็ใหญ่
คุณเอาว่าแต่ละชื่อ
โอ้ยแต่ละชื่อ
นี่ไงไม่สู้ไปยังไง
เชื่อผมแล้วไง
ลงโทษเลย
ครับผม
คุณต้องเป็น burpee จนกว่าจะผมจะพอใจอยากให้ผมหยุดคุณต้องอ้อนผม
อยากให้เขาอ้อน
ถ้าอยากให้กูหยุดอยากให้ผมหยุดอะไรล่ะ
คุณทำอีกคุณจะอ้อนยังไง นี่คือการอ้อนเหรอลูก
อ้อนละแล้วอ้อนละ
ทีนึงมึงเหนื่อยแล้วเหรอโอเค เพื่อนเหนื่อยมากไหม เหนื่อย อยู่แล้ว เป็นไรแค่นี้พอแล้ว
งอนเลย งอนแล้ว
ทำด้วยเลย ถ้าไม่ทำด้วยงอน
เอ้า
งอนไม่ชิปีเลยนะ
กูชนะจริงปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ทำได้ มันทำเยอะกว่าอีกอะ
เฮ้ยถ้าคุณอยากหยุดคุณต้องอ้อนผมก่อนนะ
ผมไม่หยุดไม่หยุด ผมไม่หยุด
โอ้ย
โอ้ it's okay my buddy
ชนะใจ เปลี่ยนเพลงวะ
เก่งมากนี่แหละผู้ชนะที่แท้จริง
ชนะใจเหรอ
เออ
ชนะไม่รู้ว่าชนะใจผมแน่นอน
เลย เอ็นดูเขาแหละ
อะไรวะเนี่ย จริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้พามาเล่นอย่างเดียวนะเพราะว่าผมเนี่ยพามาทำคอนเทนต์ว่าทิปในการดูแลตัวเองของเราเนี่ยนอกจากตีเทนนิสแล้วมีอะไรบ้าง
แต่ว่าจะไม่โชว์ให้ดูหรอกถ้าอยากดูนะครับตามไปดูในแอป Lemon Egg เลยแต่ความ Exclusive อยู่ตรงที่เห็นที่กล้องเราใช่ไหมครับผมนี่กล้องที่เราถืออยู่ คือเราจะถ่ายรูปกันเองใน Behind the Scene แล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีในแอป Lemon Egg กัน
ถ่ายดูก่อนเลยดีกว่า
ได้เลย
นี่ สมา
เฮ้ย
วันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกว่าสนุกดีเป็นกีฬาแบบกีฬาเทนนิสเป็นกีฬาที่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าก็เห็นแบบเพื่อนๆหลายคนนะฮิตกันอะไรเงี้ยแล้วพอมาเล่นก็รู้สึกว่าเป็นกีฬา
โตข้างเดียว
ที่อยากเล่นต่อแล้วรู้สึกว่ามันสนุกดีมันอาจจะเหมาะกับเราก็ได้อะไรเงี้ย
ผมก็รู้สึกสนุกดีเพราะว่า ก็ครั้งล่าสุดที่ได้ตีก็ตีกับโฟร์ทตอนนั้นแหละ
จ้า
แล้วก็ตีครั้งเดียวเลยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นกีฬาที่เราได้เล่นด้วยกันด้วยแล้วก็ปกติโฟร์ทกับผมก็จะเล่นบอลกัน แต่ว่าถ้าเป็นกีฬาอื่นนอกจากบอลก็จะเป็นเทนนิสนี่แหละที่เคยเล่นด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าเออน่าจะลองในอนาคต
และสำหรับคนดูทุกคนนะครับ เรามีกิจกรรมพิเศษมาบอกต่อกับกิจกรรมแจกกล้องฟิล์มจำนวน 2 รางวัล ซึ่งจะเป็นภาพถ่ายของพวกเราระหว่างถ่ายทำ EP นี้ทั้งหมด 12 ภาพเลยนะครับผม Exclusive สุดๆ ครับผม เพราะกล้องฟิล์มเนี่ย เป็นภาพถ่ายที่มีแค่รูปเดียวบนโลก
แล้วก็ยังมีนะครับ Official Merchandise GMMTV ทั้งหมด 5 รางวัลด้วยนะครับ
เพียงแค่recap ปีนี้ไปด้วยกัน เล่าการเปลี่ยนแปลง การเติบโตและเป้าหมายปีหน้า แชร์ plan หรือ trick พัฒนาตัวเองมา inspire เพื่อนๆกัน ลง Lemon8 พร้อมติด #เจมโฟร์ชวนเล่น Lemon8 นะครับ
โพสต์ไหนที่โดนใจเรานะครับผมรับไปเลยกล้องฟิล์มสุด Exclusive นะครับ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคมปีนี้นะครับผม
ประกาศผลที่ @GMMTV Official บน Lemon8 และ X @GMMTV Support วันที่ 26 ธันวาคมนี้ครับผม
ฝากด้วยนะครับผมแอป Lemon8 จะมาถ่ายค้นหาไอเดียโพสต์รีวิวคอมเมนต์ engage กับเพื่อนๆนะครับผมทำอะไรก็ได้เลยนะครับ
จะปีใหม่แล้วนะครับ เป็นปลายปีแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรายการนี้มานะครับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามพวกเราสองคนกับแอป Lemon8 ด้วยนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะครับสำหรับ
มอง
ตอนนี้
bye bye
bye
bye bye bye bye
มีสามีพี่โย
บอกแล้วมีสาย
เออไม่เหรอ
เลยกับรายการ
Sir yes sir
ยัง ผมจะพาคุณมาฟิตร่างกาย
Sir yes sir
กับรายการเปิดมุมลับเปิดยัง
เราจะไป
คนรีวิวเป็นอะไรบ้างตีไม่เป็นทั้งคู่คนเสิร์ฟก่อนแพ้
โอเคสบายใจ
จริงนะ
เจอก่อนแพ้
เอ๊ะเอาอีก10 ตอนค่ะ
หมดแล้ว
บอกอ้อนลูกค้าอยู่
อ๋อโอเค อีกสัก100 ตอนค่ะ
ขอเพิ่มหน่อยนะคะ จริงจัง
พูดอ้อนตอน moment มาก
กินแบบว่าเงียบๆอ่ะ ให้ลูกค้ารู้ว่า
แล้วว่าเป็น wave อะ
เออว่ะ
จริงจัง
จริงจังจริงๆนะคะ
เออ
โหลดแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ปิดตีกอล์ฟด้วยกันเลยค่ะโหลดแล้วค่ะเล่นเล่นก่อน
จริง สงสารบรรดาสาววายตาดำๆนะคะ
จริงค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ประทาน moment มอบความน่ารักในชีวิต
ใช่
ให้เรารู้ว่าเจมีไนน์โฟร์ทอยู่ด้วยกันมันช่างมหัศจรรย์ใจแค่ไหน
จริงค่ะ หนูจะไม่ลบเลมอนเอดออกจากเครื่องเลย
ใช่ค่ะรบกวนจ้างลูกหนูต่อไป
กูก็ไม่คิดว่าจะมีเสียงนี้ คือเกือบถามแล้วว่าสาธุได้ยัง
โอเคอ่ะจบแล้วนะคะ เปิดมุมลับกับเจมโฟร์ทนะคะ ไปเปิดมาสามมุม
ย่า
เป็นมหาลัย เป็นตึก แล้วก็เป็น
ชีวิต
ชีวิต
ชีวิตใหม่ๆ ชีวิตคู่ใหม่
หมายถึงว่าไปเล่นด้วยกันครั้งแรก
ใช่
ๆ กิจกรรมคู่
กิจกรรมคู่ครั้งแรก
เดทอะไร
เออเดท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 อะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้อ่ะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ สามารถรับชมได้ใน GMMTV Official เลยจ้า
จ้าโอเค
ฝากด้วยฝากด้วยนะคะ ความน่ารักนี้มันตราตรึงใจจริงๆเอออ่ะวันนี้พวกเราไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะมาเสิร์ฟก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย